สวัสดีค่ะ เจ เค โน นำเสนอบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ บ้านสวยพื้นที่กว้างราคาประหยัดนะคะ พร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้านชากมะหาด ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองค่ะ พื้นที่ขนาด ห้าสิบจุดเจ็ด ตารางวา ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอยภายใน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ แถมแอร์สองเครื่อง แถมเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งเครื่อง มีเหล็กดัด มีผ้าม่านให้ครบชุดเลยนะคะ อยู่ในทำเลที่ดีค่ะ อยู่ใกล้บริษัทท่อน้ำไทย ราคาแปลงนี้เพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาพร้อมโอนค่ะ ตัวบ้านสวยสภาพใหม่มากค่ะ พร้อมเข้าพักได้เลยนะคะ จัดไว้อย่างลงตัวเป็นสัดส่วนเหมาะสำหรับการอยู่อาศัย ท่านใดที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหาบ้านและที่ดินอยู่ในจังหวัดระยอง แปลงนี้มีแต่คุ้มนะคะ เพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทเท่านั้น บ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ สนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิป ติดต่อคุยนัดหมายล่วงหน้าและไปชมพื้นที่จริงกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ